ช่วงนี้อย่างที่คุณเรียนให้คุณผู้ชมได้ทราบกันไปนะคะว่าเรามีแขกรับเชิญด้วยช่วงนี้เราจะมาดูเรื่องของบริษัทจดทะเบียนกันบ้างนะคะผ่านพ้นไปแล้วครึ่งปีแรกเนี่ยที่กำลังจะหมดไปในช่วงครึ่งปีหลังจะมีแผนงานอะไรยังไงกันบ้างวันนี้เราได้มีการได้รับเกียรติจากทางด้านกรรมการผู้จัดการนะคะของบริษัท UAC Global จำกัดมหาชนนั่นก็คือคุณชัชพลประสพโชคมาร่วมในรายการกับเราค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้องขอแสดงความยินดีก่อนด้วย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อันดับแรกเพราะว่าเดิมทีนะคะคุณชัชพลอยู่ในตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการนะคะตอนนี้ขึ้นมาเป็นกรรมการผู้จัดการ
ครับ
หมาดๆเลยนะคะ <laughs> จริงๆงานก็ยังเป็นสโคปเดิมอยู่นะคะแต่ว่าคงจะต้องถามถึงภาพรวมพอพูดถึง
ครับ
UAC Global จำกัดมหาชนสักนิดนึงเราจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ
ครับ
นะคะภาพรวมของธุรกิจเรานะคะมีตัวธุรกิจอะไรบ้างคะถ้าพูดถึงตัว UAC เนี่ยค่ะ
ครับ UAC ก็เป็นบริษัทจดทะเบียนตลาด เอ็ม ไอ เข้ามาสักสามปีครึ่ง
ค่ะ
นะครับ มีธุรกิจหลักสองด้าน
อืม
อันนึงเนี่ยเราเป็น trading ในกลุ่มธุรกิจทางด้านพลังงานนะครับ
ค่ะ
คือเราซื้อพวกสารเคมีแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ เครื่องจักรที่จำเป็นสำหรับโรงกลั่นน้ำมันนะครับ อุตสาหกรรมปิโตรเคมี
อืม ค่ะ
เราทำมาสิบกว่าปี
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ สักห้าปีที่แล้วเนี่ยเราก็ turn ตัวเองมาเป็น investor ในธุรกิจพลังงานทดแทน
อ๋อค่ะ
นะครับ เรามี joint venture ทำโรงงานไบโอดีเซล
ค่ะ
น้ำมันไบโอดีเซลกับทางบางจากนะครับ อยู่ที่บางปะอิน
อืม ค่ะ
แล้วก็เราก็เริ่มลงทุนต่อเนื่องมาทำเรื่องไบโอแก๊ส
ค่ะ
นะครับสำหรับรถยนต์ โครงการแรกของประเทศก็อยู่ที่เชียงใหม่
ค่ะ
อืม
นะครับ อันนี้ก็เสร็จมาสักสองปีแล้ว
อืม
ตอนนี้เนี่ย UAC เราก็เดินหน้าเรื่องไบโอแก๊สต่อ
ค่ะ
นะครับ โดยการที่เราได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงพลังงาน
อืม
อืม
นะครับ เป็นการทำเรื่องไบโอแก๊สจากพืชพลังงานคือหญ้าเนเปีย
ค่ะ
ค่ะ
มีอยู่ทั้งหมดตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด โครงการ
อืม
อืม
กระจายในภาคเหนือกับภาคอีสาน
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเฟสของการที่เรา เริ่มก่อสร้าง
ค่ะ
นะครับ ก็ตามแผนงานต้องให้เสร็จทั้งหมดภายใน สองพันสิบห้า คือปีหน้า
อ่า ค่ะ
นะครับ ก็จะเป็นธุรกิจที่เราเริ่ม
ค่ะ
turn มาทางด้านพลังงานทางเลือกพลังงานทดแทนมากขึ้น
อ่าค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีทำพวก
ค่ะ
solar roof
อือฮึ
อืม
ปีนี้มี solar roof สามโครงการ
ค่ะ
นะครับ solar rooftop ในเขตกรุงเทพ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ตุลานี้ก็จะเสร็จหมดละครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วสัดส่วนรายได้ของเรานี่แบ่งเป็นยังไงคะน้ำหนักอยู่ตรงไหนจะเป็นส่วนใหญ่คะตอนนี้
ปีที่แล้วเนี่ย เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังเป็นทางด้าน trading นะ
อือฮึ
ค่ะ
ครับแต่ปีนี้เนี่ยสัดส่วนรายได้ก็จะเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีโรงโรงรายได้จากโรงแยกแก๊สธรรมชาติเล็กๆที่เราทำที่สุโขทัยเนี่ยเข้ามานะครับ มีรายได้จากทางเชียงใหม่
อืม
นะครับ ที่เป็นโรงไบโอแก๊สสำหรับยานยนต์เนี่ยเข้ามา
ค่ะ
ก็คิดว่าปีนี้โครงสร้างรายได้จะเป็น แปดสิบ ยี่สิบ คือ trading แปดสิบ
อื ม
แล้วก็
อืม
พลังงานทางเลือกประมาณ ยี่สิบ
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
ส่วน สองพันสิบห้า เนี่ยจริงๆตั้งเป้าหมายว่าอยากให้เปลี่ยนเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ
เร็วมากเลยนะคะ
ครึ่งๆครับ คือถ้าโครงการทั้งยี่สิบ
ค่ะ
โครงการเรียบร้อย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับ
สองพันสิบห้าก็ปีหน้าแล้ว
ค่ะการ ปีหน้าค่ะ
ปีหน้า
อ่า
ก็อีกไม่กี่เดือนค่ะคุณ
นะครับ
ใช่
น้อยอย่างนี้ดีกว่านะคะ
ครับ ก็ทยอยทยอย
อ่า
ค่ะ
สร้างแล้วก็ให้มันเสร็จนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ครับ
ภาพรวมของธุรกิจ trading นะในส่วนของ trading ก่อนเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
อืม
บ้างแล้วก็พลังงานทางเลือกเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างในช่วงที่ผ่านมาคะ
ครับ ก็เรียนว่า หก เดือนแรกของปีนี้จริงๆต้องเรียน trading ของเราก็ยังดีอยู่
ค่ะ
นะครับ เพราะอาจจะเพราะฐานลูกค้าเราเป็นกลุ่ม ปิโตรเคมีกลุ่ม upstream นะครับโรงกลั่นน้ำมันซึ่งก็ยังแข็งแรง
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เขาก็เน้นส่งออกนะครับเราก็ยังมียอดขาย
ค่ะ
จริงๆก็ปีนี้ตั้งเป้าไว้ หนึ่งพันสองร้อย ล้านเนี่ยนะครับก็คิด
ค่ะ
ค่ะ
ว่าน่าจะทำได้
อืม
นะครับแล้วก็
ค่ะ
ยอดขายเนี่ยก็ดีนะครับ
ค่ะ
อืม
ช่วงหก หกเดือนแรกนะครับ
ค่ะ
ก็ดีอยู่นะครับแล้วก็หวังว่าหลังจากมีการ
อ่า
settle ในประเทศนะครับก็น่าจะดีต่อเนื่อง
อือฮึ ค่ะ
อืม
นะครับส่วนเรื่องพลังงานทางเลือกพลังงานทดแทนเนี่ยอย่างที่เรียนเราคงพยายามทำโครงการที่เรา ตั้งใจไว้นะครับยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
โครงการให้จบ
ค่ะ
อืม
นะครับก็อันนี้เป็นหน้าที่ที่ผมเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยก็ต้องผลักดันทำอันนี้
ค่ะ
มาลุยตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า แสดงว่า
นะต้องเดินหน้าให้จบครับ
ค่ะเรามองยังไง คือจริงๆ trading ก็เป็นส่วน section ที่ทำรายได้ให้กับบริษัทเยอะมาโดยตลอดนะคะแต่ว่าเหมือนกับพยายามที่จะแบ่ง
ถูกครับ
กระจายความเสี่ยงอืม
กระจายความเสี่ยงมาอยู่ในกลุ่มของพลังงานทางเลือกต่างๆ มากยิ่งขึ้น ตรงนี้เหตุผลเป็นเพราะว่าเรามองเห็นอะไรในกลุ่ม trading แล้วก็มองเห็นอะไรในกลุ่มของพลังงานทางเลือกบ้างอะคะ
ครับ trading จริงๆในกลุ่มในกลุ่มพลังงานในกลุ่ม upstream petrochemical หรือ refinery เนี่ยจริงต้องเรียกว่าเป็นธุรกิจที่ดีมาก
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเราก็ยังเห็นว่ามี growth อยู่
อืม
อือฮึ
นะครับจริงๆโดย projection เราเชื่อว่าเราน่าจะโตได้ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
ไปอีกสัก สองถึงสาม ปี
ค่ะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันก็จะต้องมีจุดที่มันนิ่งเพราะว่าธุรกิจทางด้านปิโตรเคมีเนี่ยมันจะเริ่มเริ่มเริ่มอิ่มตัวใน
ค่ะ อืม
อืม
ประเทศนะครับ
ค่ะ
นั้น next growth ของธุรกิจเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าคนไทยไปลงทุนใน
อืม
อินโดนีเซียเวียดนามนะอย่างพวกกลุ่มปตทหรือ
อ๋อค่ะ
อือฮึ
เอส ซี จี นะครับซึ่งต้องไปทางต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่า trading เนี่ยอีกสัก สองถึงสาม ปีเนี่ยเราน่ายังมี growth อยู่
ค่ะ
ส่วนเรื่องพลังงานทางเลือกพลังงานทดแทนเนี่ยเนื่องจากเราอยู่ในธุรกิจพลังงานเนี่ยเรามองเห็น มานานแล้วนะครับว่ามันเป็นความจำเป็นของประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กระทรวงพลังงานเองก็มีแผนพัฒนาพลังงาน
อืม
นะครับระยะยาวสิบปีเป็นแผนแม่บทเนี่ย
ค่ะ
วันนี้พลังงานทางเลือกพลังงานทดแทนอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทั้งหมดในประเทศ
อืม ค่ะ
อีกสิบปีเนี่ยตั้งเป้ากันไว้ที่ต้องขึ้นมาที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
และจริงๆตรงนี้มันเปิดโอกาสให้กับการลงทุนใหม่ๆ
อืม
ทางด้านพลังงานทางเลือกพลังงานทดแทนเยอะ
ค่ะ
อืม
นะครับของ UAC เราก็จะมุ่งเน้นเรื่องไบโอแก๊สนั่นแหละครับ
ค่ะ อ่า
เป็นพลังงานไฟฟ้าหรือว่ามาใช้กับเป็น ซี บี จี ใช้กับ
ค่ะ
ค่ะ
รถยนต์
ค่ะ
นะครับเราคงเดินไปในแนวนี้
อืม
เราเรามีการแยกไหมคะว่าพลังงานทดแทนเนี่ยแล้วสัดส่วนที่แยกกันลงมาในแต่ละอย่างเนี่ยเป็นเป็นยังไงคะอะไรกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงบ้าง
อืม
UAC เองเราคงเน้นเรื่องไบโอแก๊สนะครับ
ไบโอแก๊ส
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นหลักประมาณสักตอนนี้น่าจะประมาณสัก
นะคะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ค่ะ
เราเริ่มเข้ามาทำเรื่อง solar roof
อืม
อืม
นะครับปีนี้เรามี solar roof หนึ่งจุดสาม เมกะวัตต์
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสอีกผมเชื่อว่า solar roof เนี่ยเป็นโครงการที่ดี
ค่ะ
อืม
นะครับก็ถ้ารัฐบาลส่งเสริม
ค่ะ
เราก็เราก็อยากจะเข้าไปทำต่อ
อ่า
นะครับอนาคตก็คิดว่าจะเป็น solar roof เพิ่มขึ้นแล้วก็อาจจะมีเรื่องโรงไฟฟ้าพวกขยะนะครับซึ่ง
อืม
อืม
ตอนนี้เนี่ยมีความจำเป็นจริงๆ
เป็นไงคะคือโรงไฟฟ้าขยะนี่คือเอาขยะ
ค่ะ
เอาขยะมาเป็นเป็นพลังงาน
แล้วก็มามาแปลเป็น พลังงานได้
อืมอืม
ครับครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
บอกรายละเอียดเกี่ยวข้องกับเรื่องของไบโอแก๊สสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่ามันมี
ครับ
detail ยังไงบ้าง แล้วก็
อืม
เวลาที่เราทำโครงการออกมาปุ๊บเนี่ยนะคะเอ่อเราเอาเชื้อเพลิงหรือว่าพลังงานที่ได้เนี่ยไปขายต่อยังไงกระบวนการมันเป็นยังไงคะ
ครับ ครับก็โครงการไบโอแก๊สที่เราทำเนี่ยจะเป็นรูปแบบใหม่
ค่ะ
นะครับที่เราใช้พืชพลังงานคือหญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปียหรือหญ้าเลี้ยงช้าง
มัน ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งมีการส่งเสริมให้ปลูกโดยกรมปศุสัตว์อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับคราวนี้เราไปวิเคราะห์ แล้วเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่ดี
อืม
นะครับสามารถเอามาเป็นวัตถุดิบในการผลิตไบโอแก๊สได้ดี
ค่ะ
นะครับเราก็ลงลงทุนทำโครงการพวกนี้เอาหญ้าเนเปียมาผ่านกระบวนการหมัก
อืม
นะครับแล้วก็ได้ก๊าซมีเทนออกมา
ค่ะ
นะครับก๊าซมีเทนเนี่ยเอาไปใช้ได้ประโยชน์ได้สองอย่าง
ค่ะ
อันแรกคือเอาไปผลิตไฟฟ้าปั่นในเครื่อง gas engine โดยตรง
ค่ะ
ผลิตไฟได้โรงงานหนึ่งที่เราทำเนี่ยจะผลิตไฟได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมกะวัตต์
อ๋อคือ
จากหญ้าเนเปีย
เราก็เอาเอ่อตัวพลังงานตัวนี้ไปทำให้กับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยนะหรือว่ายังไงคะ
ไม่ฮะอันนี้ผมเราเราเราจะทำไบโอแก๊สแล้วก็ผลิตไฟฟ้าแล้วก็ป้อนเข้ากับระบบสายส่ง
ค่ะ อ๋อแล้วก็ อ๋อก็คือเหมือนกับว่าผลิต
ให้ให้ ใช่
ขายไฟฟ้าพูดง่ายๆแต่ว่าเอ่อเชื้อเพลิงมาจากไบโอแก๊ส
ใช่ใช่ ไบโอแก๊ส
จากหญ้าเนเปียที่ว่า
อืม
ใช่ถูกต้องครับอันนี้คือวิธีการที่หนึ่งวิธีการที่สองนี่คือ
นี้อ๋อค่ะ
เอาหญ้าเนเปียมาผลิตไบโอแก๊ส
อืม
และทำให้มันสะอาด
ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็เราเรียกเป็น compressed biomethane gas
อือฮึ
นะครับซึ่งโครงการแรกที่เชียงใหม่เนี่ยเราเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็ supply ให้ทางปตทไปจ่าย
ค่ะ
ไปจำหน่ายผ่านทางสถานีบริการ เอ็น จี วี
อืม
ทดแทนการนำเข้า ซี เอ็น จี
อืม
นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นแผนที่ทางกระทรวงพลังงานเนี่ยพยายามผลักดันให้มันเกิด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อย่างถ้าเป็นกลุ่มไฟฟ้านี่จะเรียกว่าเราอยู่ในกลุ่ม วี เอส พี พี ไหมคะใช่ไหมคะซึ่งในอนาคตนี่สัดส่วนมันต้องถูกขยายจากปัจจุบันเขาจะรับซื้อไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเราก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับ ถูกครับจริงๆตามแผนของกระทรวงพลังงานที่กำหนดไว้นะครับแผนสิบปีเนี่ยจะต้องมีการสร้างผลักดันให้เกิดโครงการอย่างที่เราพยายามทำเนี่ยประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพัน เมกะวัตต์
อืม
นะครับทั่วประเทศตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
UAC นำร่องไปเนี่ยเราสร้างไปประมาณยี่สิบโรงก็ประมาณสักสามสิบเมกะวัตต์
อืม ค่ะ
นะครับยังมีจริงๆยังมีไซส์
โอ้โห ขนาดยี่สิบโลแล้วยังได้ โหยังไปได้อีกเยอะมากเลย
คือตามตามแผนตามกรอบ
ค่ะ
ของแผนพัฒนาพลังงานเนี่ยตรงนี้ผมว่าเป็นธุรกิจที่จะมีการขยายตัวขึ้นอีกเยอะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเราก็จะเดินหน้าไปทาง
อืม
ถ้าถามถึงการการรับรู้รายได้ล่ะคะเห็นบอ
ตรง
ค่ะ
กว่า UAC เองก็ก็ลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานทางเลือกค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยนะคะในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าแต่ละโครงการเนี่ยการรับรู้รายได้นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็โครงการแรกเนี่ยก็รับรู้รายได้แต่ แต่มาสามปีที่แล้วนะครับทยอยแล้วก็อีกโครงการหนึ่งที่สุโขทัยที่เป็นโรงแยกแก๊สเล็กๆที่เราเอาเอาแก๊สที่เขาเผาทิ้งจากบ่อน้ำมันนะครับมาทำให้เกิดประโยชน์เนี่ยก็
อืม ค่ะ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งปีนี้นะครับก็ดีขึ้นนะครับโรงงานที่สร้าง เสร็จใหม่ๆก็ยังมีปัญหาบ้างนะครับเป็นธรรมดาแต่ว่าเราพยายามแก้ปัญหาแล้วก็เดินเครื่องผลิตให้เริ่มต่อเนื่องนะครับก็ไตรมาสสองไตรมาสสามนี่ก็น่าจะดีขึ้น
ค่ะ อืม
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็จะเริ่มรับรับรู้รายได้ต่อเนื่อง
ค่ะ
อืม
นะครับ
และแผนงานหลังจากนี้ต่อไปค่ะ
อืม
คือเราเราเราเอาตีซะว่าจบแล้วนะคะในส่วนของครึ่งปีแรก
ค่ะ
ครึ่งปีหลังจากนี้ไป แล้วก็หลังจากปี สองพันสิบห้า รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเหมือนกับว่า สองพันสิบห้า หลังจากนั้นเนี่ย UAC ก็อาจจะเป็นอีกลุคนึงหรือเปล่า ตามที่เมื่อกี้ได้คุยมา
ค่ะ
ครับครับครับเราพยายาม
ใช่ไหมคะ
turn ตัวเองจากการเป็น trading นะครับแล้วก็ให้เข้ามาสู่ใน
ค่ะ
sector ของพลังงาน
อืม
นะครับก็ สองพันสิบสี่ เนี่ยผมคิดว่าเราพยายามจะเน้นในเรื่องของการ maintain เป้ายอดขายเราให้ได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ หนึ่งพันสองร้อย ล้านแล้วก็พยายามเพิ่มอัตรากำไรสุทธิ
ค่ะ
นะครับเนื่องจากปีนี้เนี่ยจะเป็นปีแรกที่ UAC เนี่ยมันจะมีผลกระทบในเรื่องของทางบัญชีเนื่องจากการหักค่าเสื่อม
ค่ะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าไปดูกำไรสุทธิของ UAC อาจจะเห็นมัน drop
ค่ะ
อืม
จริงๆนักลงทุนผมต้องฝากว่าต้องให้ไปพิจารณาตัว EBITDA
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าจริงๆถ้าดูลักษณะของ EBITDA เนี่ยจริงๆเราไม่ได้ลดลง นะครับเราก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราคิดว่าพึงพอใจนะครับแต่เนื่องจากเราลงทุนเยอะเนี่ยพอมันเริ่มรับรู้รายได้เข้ามาในตัวบริษัทปุ๊บเนี่ยจะมีเรื่องของปัญหาเรื่องของค่าเสื่อมราคาที่ต้องตัดออก
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับก็จะเป็นผลกระทบตัวหนึ่งในทางบัญชีนะครับแต่ว่าโดย
ค่ะ
performance เรายังเชื่อว่าเรายังดีอยู่
ค่ะ
อืม
นะครับก็เป็นหน้าที่ผมที่ต้องผลักดันให้
<laughs>
ให้ยอดขาย performance เข้ามาให้ได้
ค่ะ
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 นะครับแล้วก็ทิศทางในอนาคตเนี่ยก็ก็เป็นไปตามที่คณะกรรมการบริษัทนะครับกำหนดเรื่องแผนระยะยาวไว้สามปีห้าปีเราคงเดินหน้าลงทุนในโครงการนี้ต่อเนื่อง
อืม
อันหนึ่งที่ต้องทำแน่ๆคือเรื่องของไบโอดีเซล
ค่ะ
โรงที่สอง
อืม
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้เรา joint venture กับทางบางจากปิโตรเลียมนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็น่าจะเดินหน้า
อืม
นะครับได้ภายในไตรมาสสองอ่าไตรมาสสามเนี่ย
อืม
ไตรมาส
นะครับ
ค่ะ
สาม
ก็จะไปเสร็จปีสองพันสิบห้าเหมือนกัน
โอ้ ใช้เวลาหกเดือนเองนะคะ
อืม
สองพันสิบห้าก็ประมาณปีครึ่ง
ปีครึ่ง
ตอนนี้เราสองพันสิบสี่
สองพันสิบสี่
อ่า
ปีหน้าปลายปี
อ่าปลายปี
อ๋อปลายปี
ปลายปีสองพันสิบห้า
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็เรื่องเรื่องนี้ก็จะมี ผลดีกับ UAC ค่อนข้างเยอะ
อืม
อืม
ในเรื่องผลตอบแทนการลงทุน
ค่ะ
ค่ะ
ต่างๆนะครับส่วนของ trading เองตอนนี้เนี่ยก็เตรียมรับ เอ อี ซี นะครับก็ต้องพยายาม หาช่องทางเตรียมไว้ว่า คนอื่นจะมาบ้านเราเราต้องไปบ้านเขาบ้าง
อ๋อ
อย่าง
อืม
การขยายการลงทุนต่างประเทศอ่า
เงี้ยนะ ก็อาจจะต้องต้องต้องดูโครงการไป
อือฮึ
ค่ะ
อินโดไปพม่าพวกนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะนะคะอ่ะ
นะครับก็เตรียมเตรียมอยู่ครับ
อ่ะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านี้มาคุยกันต่อนะคะถึงอนาคตแล้วก็แผนการในการจะลงทุนในต่างประเทศนะคะมองแนวโน้มยังไงบ้างพักสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับคุณชัชพลต่อค่ะ
ครับ
ที่หนึ่งของคุณคืออะไร
ที่หนึ่งของผมคือการส่งผู้โดยสารให้ถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย
ที่หนึ่งของผมคือการเป็นหัวเรือใหญ่ของครอบครัว
ที่หนึ่งของผมคือการได้มีส่วนช่วยในความสำเร็จของทีม
ที่หนึ่งของผมคือการช่วยต่อยอดความสำเร็จของทีมให้ไกลออกไปอีก
ที่หนึ่งของหนูคือได้สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น
ที่หนึ่งของยายคือได้ใกล้ชิดกับหลานมากขึ้น
ที่หนึ่งของลูกคงไม่มีอะไรดีกว่าได้ทำให้แม่ภูมิใจนะครับ ผมได้แล้วครับแม่
สำหรับ True Move H ที่หนึ่งคือการไม่หยุดอยู่แค่การมุ่งมั่นเพื่อเป็นที่สุดด้วยคลื่นความถี่ที่มีมากกว่าทั้ง แปดร้อยห้าสิบ และ สองพันหนึ่งร้อย ผสานกันเป็นสัญญาณ สามจี คุณภาพที่ทะลุทะลวงได้ดีกว่าและครอบคลุมได้กว้างกว่าเพื่อให้ทุกคนเป็นที่หนึ่งได้ในแบบของตัวเอง เครือข่าย สามจี ที่หนึ่งของเรา True Move H
TNN 24 ร่วมกับสำนักข่าวซินหัวสำนักข่าวยักษ์ใหญ่ของประเทศจีนนำเสนอเรื่องราวข่าวสารอัปเดตสดใหม่จากประเทศจีนทั้งในเรื่องสังคมเศรษฐกิจการเมืองวัฒนธรรมและบันเทิงรวบรวมมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รู้เรื่องราวก่อนใครในรายการ China Report
ค่ะกลับมาพูดคุยกันต่อช่วงสุดท้ายนะคะอยู่กับคุณชัชพลประสพโชคนะคะกรรมการผู้จัดการของบริษัท UAC Global จำกัดมหาชนนะคะในช่วงที่แล้วได้คุยถึงตัวธุรกิจนะคะสัดส่วนของรายได้ต่างๆว่าเป็นยังไงบ้างทีนี้อย่างที่เราทราบก็คือแผนการในอนาคตอีกไม่ไกลนี้แล้วก็คือในปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันสิบห้า เนี่ยอยากจะโฟกัสมาที่กลุ่มพลังงานทางเลือกพลังงานทดแทนที่มากยิ่งขึ้นนะคะก็มีหลายโครงการที่จะต้องเดินหน้าต่อ
ครับ
ให้ขยายตัวมากยิ่งขึ้นแล้วก็มองถึงเรื่องการลงทุนในต่างประเทศด้วยเจาะเรื่องไบโอดีเซลนิดนึงก็แล้วกันนะคะเมื่อกี้บอกว่าปัจจุบันมีอยู่แล้วหนึ่งโรงทำ
ค่ะ
ครับ
ร่วมกับบางจากใช่ไหมคะแล้วก็มีแผนที่จะทำโรงที่สองจะต้องเสร็จในปีหน้านะคะไบโอดีเซลเนี่ยมันมีประเด็นอะไรที่มันมีความเสี่ยงไหมคะเช่นตัวของตัวพืชผลทาง
ครับ
อือฮึ
การเกษตรเนี่ยค่ะเราเห็นในช่วงที่ผ่านมานโยบายมันดูเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่พอสมควร
ครับ
อันนี้มันจะส่งผลต่อโครงการที่เราวางแผนไว้ยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆที่จะมีผลกระทบก็คือเรื่องของวัตถุดิบ
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ยังเป็นไซเคิลอยู่
อืม
นะครับว่ามันจะมีฤดูกาลเหมือนกันว่าบางบางช่วงเนี่ยผลผลิตอาจจะออกมาน้อย
ค่ะ
และมีผลกระทบทำให้ เกิดความห่วงใยในเรื่องของสต็อกน้ำมันปาล์มดิบ
ค่ะ
รัฐบาลก็อาจจะต้องไปปรับเรื่อง บี เจ็ด บีสี่นะครับเป็นระยะแต่เชื่อว่าในระยะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดเดี๋ยวสี่
หลังจากนี้ไป หนึ่งปีสองปีสามปีเนี่ยผลผลิตที่มีการขยายพื้นที่ปลูกมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็จะเริ่มเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็การที่ประเทศเราเดินเข้าสู่ เอ อี ซี นะครับมันจะต้องลด เงื่อนไขของการห้ามนำเข้า
อือฮึ
สินค้าต่างๆ
อืม
ค่ะ
นะครับสุดท้ายผมว่าระยะสักสามปีไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็น free market ของพวกพืช
อือฮึ
ค่ะ
พลังงานพวกนี้
เราก็จะไม่มีปัญหาเรื่อง
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาความห่วงเรื่องวัตถุดิบแล้วก็จริงๆก็อย่างที่ผมเรียนมันมีแผนพัฒนาพลังงาน
ค่ะ
ค่ะ
สิบปีพลังงาน
ค่ะ
ค่ะ
ทดแทนเนี่ยไบโอดีเซลเป็นตัวหนึ่งที่ภาครัฐเนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนว่า
อือฮึ
อืม
จะต้องเพิ่มสัดส่วนการใช้น้ำมันขึ้นเป็น บี เจ็ด
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นเป็น บี สิบ
ค่ะ
อือฮึ
นะครับซึ่งมันจะมีความต้องการใช้ไบโอดีเซลเพิ่มขึ้น
อืม
ค่ะ
นะครับเราก็คิดว่า น่าจะเป็นการลงทุน แล้วก็ในจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะครับที่จะเดินหน้าโครงการที่สอง
ค่ะ อืม
นะครับร่วมกับทางบางจาก
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะถ้าดิฉันเป็นนักลงทุนนะดิฉันก็จะสนใจในตัวของตัวว่าจากนี้ไปเนี่ยตัวยอดขายตัวกำไรสุทธินะคะของเราจะเป็นยังไงแล้วก็ถ้าเกิดเท่าที่ดูกันเนี่ยถ้าสมมุติว่าธุรกิจเราจากเดิมเป็น
อืม
trading จะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็กำลังจะ transform นะคะคือเปลี่ยนไปเป็นการรับรู้รายได้ในส่วนของพลังงานทดแทนมากขึ้นเนี่ยทีนี้เจ้าตัวบรรทัดสุดท้ายนะคะมันมันจะเป็นยังไงหรือว่าตัวเป้าหมายยอดขายดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้คุณชัชพลก็บอกว่าการลงทุนเนี่ยถ้าเกิดตอนนี้อยากจะให้นักลงทุนดูให้ดู อี บิทด้า อย่าดูที่กำไรเพราะว่ามันจะมีหักค่าเสื่อมใช่ไหมคะเอ่อเราจะมีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดยังไงในเรื่องของยอดขายเราเนี่ยค่ะ
ครับ จริงๆเรียนอย่างนี้ครับว่าปีนี้ตั้งเป้าไว้ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับ
จากปีที่แล้วนี่เท่าไหร่คะ
ค่ะ
ประมาณพันล้านนะครับ
พันล้านเป็นพันสองร้อยล้านค่ะ
พันพันสองร้อยล้านซึ่งก็มี growth จากทั้ง trading แล้วก็ทั้ง ที่เราลงทุนไปนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
กลับเข้ามาปีหน้าเนี่ยถ้ายี่สิบเอ็ดโครงการเราเสร็จได้ตามแผนเนี่ย
ค่ะ
เราคิดว่าเราน่าจะขึ้นไปได้ถึงระดับ สองพัน ล้านยอดขาย
อืมค่ะ
จากพันสองขึ้นไปเป็นสองพันนะคะถ้าเกิดทุกโครงการเสร็จสิ้นลง
ใช่ ใช่ ใช่เสร็จตามเป้าหมาย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็รับรู้รายได้เนี่ยผมว่าจะทำให้ UAC turn ขึ้นไปเป็นระดับรายได้ประมาณสัก สองพัน ล้านต่อปี
อืม
แต่เห็นบอกว่าจริงๆมีเป้าว่าอยากจะถึงห้าพันล้าน
<laughs> เห็นมี
อันนี้คง
ไปอีก
ข่าวก่อนหน้านี้ออกมา
คง
ไปอีก
คงเป็นเป้าที่ต่อเนื่องนะครับซึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยก็
ไปอีก ค่ะ
จริงๆผมมองอย่างนี้แล้วกันว่าเราในระดับบอร์ดเนี่ยเราพิจารณาว่า Market Cap เราอยู่ที่ประมาณสัก สี่ห้าพัน ล้านตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
เราอยากทำให้บริษัทเราแข็งแรงแล้วก็ขึ้นไปมี
อืม
Market Cap สักสองเท่า
ค่ะ
ถ้ามองในแง่นั้นเนี่ยมันก็จะเป็นระดับสักหมื่นล้านของ Market Cap
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ยอดขายอะไรพวกนี้มันคงต้องตามขึ้นไปเพื่อทำให้มันไปถึงตรงนั้นได้
อ่า
ค่ะ
นะครับ
อืมถ้าจะไปถึงหมื่นล้านนี่คือสัดส่วนเท่านี้มันจะพอไหมคะต้องทำอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกมากขนาดไหนคะคุณชัชพล
ค่ะ เออ เออ
ก็
แพลนไว้ยังไงคะ
จริงๆก็คือเราคงลงทุนต่อเนื่องนะครับใน
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของพลังงานทางเลือกพลังงานทดแทน
อืม
ลักษณะของไบโอแก๊สไปเป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ยยังมีโอกาสให้ลงทุนอีกเยอะ
อืม
นะครับ solar roof เราก็จะเดินหน้า
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีโครงการที่อย่างที่ผมเรียนถ้ามีโอกาสนะครับจริงๆรัฐบาล
ค่ะ
ทางทางคสช.เองก็พยายามผลักดันเรื่องการจัดการขยะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครบวงจรนะครับผมว่าก็เป็นโอกาสที่ดีถ้าเกิดมีโอกาสให้ทางเอกชนนะครับคนไทยระดับกลางนะครับเข้าไปทำโครงการพวกนี้
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
ผมว่าก็จะทำให้ประเทศเนี่ยมีความมั่นคงทาง
ค่ะ
อืม
พลังงาน
ค่ะ
สูงนะครับ
ค่ะ
อีกนิดนึงค่ะลงทุนเยอะขนาดนี้แน่นอนค่ะถ้าลงทุนแล้วการเติบโตได้ดีเนี่ยก็ดีไปแต่ว่าแล้วเราลงทุนเยอะอย่างนี้เนี่ยเงินมาจากไหนฐานะการเงินของเราจะเป็นยังไงบ้างมีการดูแลยังไงบ้างคะ
ครับครับในเรื่องนี้จริงๆต้องเรียนเราค่อนข้าง conservative นะครับ
ค่ะ
อืม
debt ต่อ equity เราเนี่ยที่ผ่านมาอยู่ในระดับประมาณสัก ศูนย์จุดหก
โอ้น้อยมากเลย
ถึงศูนย์จุด ศูนย์จุดแปด ปีนี้พอ quarter หนึ่งเนี่ยจริงๆขึ้นมา ศูนย์จุดแปด เพราะว่าสถานการณ์ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะ concern นิดหนึ่งเราก็พยายามไปถือเงินสด
ค่ะ
อืม
อืม
ถือ โอ ดี ถืออะไรจากแบงค์เพิ่มขึ้นนะครับสำรองไว้ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเผื่อเหนียวแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าความจำเป็นตรงนี้ไม่น่ามี
อือฮึ
งั้นถ้าเราลดระดับไอ้
ค่ะ
short term ลงไปเนี่ยเราก็อยู่ค่อนข้างดีครับประมาณสัก
ค่ะ
ศูนย์จุดหก
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ผมว่าเรายังมีโอกาสในการที่ที่จะไปลงทุนอีกเยอะนะครับ cash flow ของเราเองเนี่ยปีหนึ่งประมาณสัก
ค่ะ
สามถึงสี่ร้อย ล้านนะครับรวมกับสถาบันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ตัว UAC เองปีที่แล้วเนี่ยเรามีออกหุ้นเพิ่มทุนไปแล้วก็มีเรื่องของ warrant
อือฮึ
นั่นซึ่งมันจะต้องสามารถ exercise ได้อีกสักปีครึ่ง
อืม
ค่ะ
ซึ่งมันก็เชื่อว่าผู้ถือหุ้นเดิมที่ถือ warrant อยู่เนี่ยก็พร้อมนะครับถึงเวลาเนี่ยที่จะ inject เงินตรงนี้ลงมา
อือฮึ
exercise warrant เพื่อเอาเงิน
ค่ะ
ค่ะ
มาทำโครงการทั้งหมดให้จบ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะนะคะตอนนี้เนี่ยพอฟังแล้วก็คือการลงทุนในประเทศก็เยอะนะคะในแพลนนี้ก็มีอีกหลายโครงการแต่ว่าก็มองการลงทุนในต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะในแถบอาเซียนนะซึ่งหลายประเทศนี่ก็เป็นแหล่งทรัพยากร
ครับ ครับ ครับ
อือฮึ
พลังงานนะหลายประเทศเลยนะคะตรงนี้เรามองเป้าหมายเอาไว้ยังไงบ้างว่าอยากจะไปลงทุนที่ไหนแล้วก็จะเป็นโครงการในลักษณะไหนคะ
ครับ ครับก็จริงๆเรียนตรงๆว่าก็ศึกษานะครับแล้วก็หลายๆประเทศรอบข้างนะครับพม่าลาวแล้วก็กัมพูชา
ค่ะ อืม
นะครับมีโอกาสทั้งนั้นนะฮะเพราะว่าประเทศพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
เขาก็เติบโตเร็วแล้วก็มีมีโอกาสให้นักลงทุนเนี่ยไปนะครับแต่ว่าถ้า UAC จะไปผมคิดว่าเราคงไปในด้านที่เราถนัดก็คือทางด้านไบโอแก๊สจากพืชพลังงาน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งประเทศพวกนี้เป็นประเทศเกษตรกรรมเหมือนบ้านเรา
ค่ะ
ค่ะ
มีความพร้อมและมีพื้นที่ที่ไปทำได้
ค่ะ
อืม
นะครับอันที่หนึ่งอันที่สองก็อาจจะเป็นเรื่องของโซล่า
ค่ะ
นะครับก็น่าจะเป็นทิศทางที่ UAC จะเดินไป
ค่ะ
อ่า
นะครับส่วนเรื่อง export จริงๆ trading เรามีทำ export ไปต่างประเทศด้วยนะครับก็
ค่ะ
ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ
ค่ะ
ยอดขายเราแต่หลังจากที่ถ้าโรงไบโอดีเซลโรงที่สองเราเสร็จเนี่ยเราจะมี
อืม
by-product จากโรงไบโอดีเซลคือ crude glycerin มากขึ้นเนี่ยจะทำให้ผมเชื่อว่า
ค่ะ
UAC สามารถส่งออกตัว crude glycerin เพิ่มขึ้น
ค่ะ
อ่า
สัดส่วนถ้าอาจจะขึ้นมาสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอด trading ได้
ค่ะ
นะครับส่งไปประเทศจีนไปทาง Middle East ไปทางอินเดีย
อืมค่ะ
นะครับก็จะเป็นเป็นอะไรที่ทำให้ UAC เนี่ยระยะสักสามปีเนี่ยมี
ค่ะ
ค่ะ
potential growth ที่ค่อนข้างดีครับ
ค่ะ
อืม
ขอปิดท้ายตรงนี้ดีกว่า คือเท่าที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ย เราเหมือนเหมือนกับว่าเราคุยไอ้บริษัทนี้อยู่ในเซ็ตหรือเปล่าจริงๆอยู่ใน
ค่ะ
เอ็ม เอ ไอ นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราดูแผนงานธุรกิจ
ยู เอ็ม ไอ ค่ะ
ครับ
ของเราเนี่ย มีแนวโน้มบ้างไหมคะที่จะย้ายจาก เอ็ม เอ ไอ ไปที่เซ็ต
จริงๆโดย condition ของเซตเนี่ยผมว่าตอนนี้เราเราย้ายขึ้นเซตได้
ค่ะ
ทุนจดทะเบียนอะไรไหมเราก็พร้อมนะครับแต่ว่ามองดูแล้วจริงๆวันนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
เอ็ม ไอ ก็มีมีเสน่ห์ผมว่าเป็นตลาดที่จริงๆตอนนี้นักลงทุนเนี่ยชอบ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีหุ้นใน เอ็ม ไอ เนี่ยเยอะละเป็นร้อยเป็นร้อยตัวแล้วก็วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งกรกฎาคมต้องต้องขออนุญาตเรียนเชิญ
ค่ะ
นักลงทุนที่สนใจหุ้น เอ็ม ไอ นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีงานที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับถ้าอยากเจอผมก็ไปเจอได้ในงานนั้น
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็บริษัทจดทะเบียนใน เอ็ม ไอ เยอะเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเกือบร้อยบริษัทก็จะไปที่นั่น
อืม
นะครับคราวนี้ถ้าไปเซ็ตเนี่ยผมว่า ผมเราคงจะรอให้ Market Cap เนี่ยเราโตมากกว่านี้นะครับคือมีเรื่องของ
ค่ะ
performance เข้ามา Market Cap เรามากขึ้น
อืม
นะครับเราก็อาจจะย้ายไปเซ็ตเพราะว่าการลงทุนย้ายไปเซ็ตเนี่ยมันทำให้สถาบันเนี่ยลงทุนได้
อืม
ค่ะ
นะครับตอนนี้
อ่า
เอ็ม ไอ ก็ยังเป็นอะไรที่ยังเป็นปัญหาอยู่ว่ากองทุนหรือสถาบันเนี่ยยัง
ค่ะ ลงทุนไม่ได้อ่า
ลังเลอยู่นะครับแต่
อืม
ค่ะ
จริงๆก็ไม่แน่
อือฮึ
เพราะว่าโดยไซส์ของ เอ็ม ไอ ตอนนี้มันใหญ่
ค่ะ
อืม
นะครับก็น่าสนใจครับ
ค่ะนะ
ได้ค่ะ
ครับ
คะก็ได้เห็นถึงแนวโน้มแล้วก็ธุรกิจนะคะของบริษัท UAC Global จำกัดมหาชนนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ คุณชัชพลประสบโชคค่ะ กรรมการผู้จัดการนะคะ ของบริษัท UAC Global จำกัดมหาชนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ครับ
หมดเวลาลงแล้วในช่วงนี้นะคะเราสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ